ด้วยความหลากหลายของเรานี่แหละ มันเลยส่งผล และทำให้เกิดพลังมหาศาลขับเคลื่อนสังคมไปพร้อมๆกัน
มีรับที่ศูนย์รับแล้วก็มาคัดแยกอีกทีหนึ่งแบ่งปันเพื่อ ประโยชน์และสังคมค่ะแบ่งปันค่ะ
โครงการชาไซเคิลเนี่ยเกิดจาก เวลาผู้บริจาคมาบริจาคของในมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยครับ แล้วมันจะมีพวกถุงพลาสติก หรือพวกแผ่นเทปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยติดมาด้วยแล้วทีเนี้ยก็เราจ้างคนไร้บ้านผู้สูงอายุพอเราจ้างมาเนี่ยมันจะมีผู้สูงอายุบางรายที่เหมือนแบบไม่ค่อยแข็งแรงนะทีเนี้ยเราก็เลยให้ไปสู่หน้างานการคัดแยกพวกขยะอย่างเช่นแบบพวกถุงพลาสติกขวดพลาสติกนำเงินจากการคัดแยกที่เอาไปขายเนี่ยขายเสร็จแล้วเราก็เอามาจ้างงานพวกผู้สูงอายุและคนไร้บ้านในโครงการชลายไซเคิลครับ support ได้ตามปกตินะครับบริจาคเงินเข้ามูลนิธิกระจกเงาหรือว่าจะส่งมาเป็นของหรือเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้
งานก็จะเป็นการรับบริจาคหนังสือนะครับ คัดแยกหนังสือที่บริจาคนำมาบริจาคนะครับนำหนังสือมาจำหน่ายในร้านนะครับ เพื่อระดมทุนไปใช้ในกิจกรรม ต่างๆของมูลนิธินะครับ งานก็จะมีตั้งแต่นะครับ คัดแยกหนังสือส่งให้หน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่ขอมารวมถึงนำหนังสือมาจำหน่ายในร้านหนังสือเพื่อระดมทุน รวมถึงนะครับนำไปสร้างห้องสมุดให้เด็กๆในชนบทนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ วรรณกรรมคลาสสิกนะครับ วรรณกรรมร่วมสมัย นิยายวายหนังสือนิทานสำหรับเด็กนะครับ ซึ่งเป็นที่ต้องการมาก
ก็เป็นการแยกของจากคนที่มาบริจาคค่ะ
ก็มีงานหลายอย่างให้ทำเลยแต่ว่าพวกหนูได้ทำเป็นแยกเสื้อผ้าต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดก็แยกหนังสือค่ะ
ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำไปแยกเสื้อผ้าแล้วก็เห็นว่าแบบ พอเขามีรถมาเพิ่งเคยเห็นเพราะปกติเคยแต่บริจาคแต่ว่าไม่เคยแบบมารับแบบทำอย่างนี้เองใช่
สำหรับส่วนตัวพี่พี่รู้สึกชอบมากเนื่องจากตัวพี่เองเนี่ยมาบริจาคของที่นี่อยู่เกือบทุกเดือนอยู่แล้วแต่พี่มองว่าการทำ CSR แบบนี้พี่ว่าได้มีการมีส่วนร่วมในการได้ช่วย สังคมมากขึ้นรู้สึกว่าตั้งแต่เช้าที่มาปุ๊บรู้สึกอิ่มใจมากถึงแม้จะเหนื่อย
ก็รู้สึกประทับใจในระเบียบของที่นี่นะคะ มีการแบบวางระเบียบดีมาก ให้โอกาสผู้ด้อยโอกาสคุณลุงคุณป้าที่แบบว่าคนไร้บ้านหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะให้มีโอกาสมีงานทำแล้วก็มีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น
ก็ได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆเลยค่ะ พี่ๆป้าๆแบบต้อนรับดีมากแล้วก็เลี้ยงดีมากๆเลยค่ะ
ถึงมันจะเหนื่อยมากๆท้อบ้างแต่ว่าที่นี่ทุกคนสังคมดีมากๆเลยค่ะอยากให้มาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆดูบ้างค่ะ
ดีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มาทำงานเพราะว่าเราชอบอยู่แล้วค่ะ มันก็เลยไม่ติดขัดอะไร มันก็คล่องตัวดีค่ะ
คือทุกคนสามารถมาอ่านหนังสือที่ร้านได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่จำเป็นว่าต้องมาซื้อหนังสือเราอย่างเดียว ครับ เชิญชวนนะครับสำหรับผู้ที่รักหนังสือหรือว่าต้องการหนังสือคุณภาพดี ราคาประหยัดนะครับ ก็มาที่ร้านหนังสือกระจกเงาได้ หรือจะมานั่งอ่านหาความรู้ก็ได้นะครับ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้นะคะว่าให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะของมูลนิธิกระจกเงามาเป็นอาสาสมัครมาเป็นส่วนร่วม ไม่ว่าจะมาบริจาคของหรือมาใช้กำลังก็ได้นะคะ
จริงๆเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ ใช้แค่แรงกายแรงใจ นะคะ เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ค่ะเชิญชวนทุกท่านนะคะ วันนี้สนุกมาก
ใช่วันนี้สนุกมากจริงๆค่ะ
เพราะว่าถ้ามีเวลาว่างหรือต้องการรายชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยก็สามารถมาทำอาสาสมัครกับมูลนิธิกระจกเงาได้เพราะว่าทุกๆหน้างานเนี่ยมันแม้ว่าจะเป็นแค่แบบคัดแยก ดินสออะไรเงี้ยว่าติดไม่ติดแต่ปลายทางอะมันคือเอาไปส่งให้โรงเรียนนะ น้องๆที่อยู่ที่โรงเรียนอะอาจจะแบบใช้ปากกาตัวลายนิ้วได้คือถ้ามันติดดีหรืออะไรมันก็เกิดจากพี่อาสาสมัครคัดไปให้นี่แหละ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หมดแล้วเหรอโอเคพี่อาจจะพูดไปถึงหัวพี่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่เราโชคดีที่ผู้คนในสังคมนะครับ ให้ความใส่ใจ และอุทิศตนมาช่วยเหลือมาดูแลมาสัมผัสมาเยี่ยมอย่างมาเงี้ย มาเติมเต็ม